ทำอะไรมาต่อยแต่เช้า
ไม่จะไปไหน
น้องตื่นหรือยัง
ไม่รู้
น้องมาต่อยกำลัง ดูดฝุ่นนะ
Chicken อะเด อะเด อะเด
ก็เช้านี้นะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้านะ มาต่อยก็ลุกมา ดูดฝุ่นนะวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะ เมื่อคืนอากาศร้อนอบอ้าวแล้วค่ะ มีเสียงฝนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กด้วยเนาะ เอา ไม่ใช่แค่มาต่อยลุกมานึ่งไม่ใช่แค่มาต่อยมาอัน ดูดฝุ่นนะ มาต่อยนึ่งข้าวด้วยป่ะพ่อ
ใช่
เมื่อคืนท้องเสียลุกมาเข้าห้องน้ำตอนดึก เอาเอาเป็นยังไงบ้างขานะ เท้านะ
อืม
ดีขึ้นป่ะ
ดีขึ้น
โอ้มันดีจริงๆเนาะสมุนไพรอันนี้เนาะ
ใช่
นะคะ เอฟ ซี นะท่านใดที่ยังไม่คุยเคยรู้เนาะ ว่า
ถ้าปกติอะเหยียบเหยียบตะปูนี่เนาะ
โอ้ยพอจะเจ็บเป็นหนุนแหละสี่ห้าวันหนุนใช่ไหม
อืม ใช่ อืม
อันนี้แช่กี่ครั้งเมื่อวานแม่ทำให้สามเนาะ
สามพัน
สามครั้ง แค่ใบมันใช่ไหมพ่อที่แม่เอามาเมื่อวานเนาะ ใบมันนะพี่น้องนะ ใบกัญชาเนาะเอามาห่อผ้าขาว อ่าห่อผ้าขาวแล้วก็ใส่น้ำใส่หม้อนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็ต้มเอาน้ำมันเนาะ เรามาเทใส่คุนะคะแล้วก็ผสมน้ำใส่ผสมน้ำเย็นนิดหน่อยเนาะให้มันอุ่นเนาะไม่ใช่อุ่นหรอกนะพี่น้อง
แต่มันก็ยัง เจ็บอยู่ไม่มันไม่อันนั้น
โอ้ แต่มันก็ไม่เหมือนวันวันแรก
ใช่
ธรรมดาวันเมื่อวานนี้กับวันนี้มันจะปวดมาก
ใช่มันจะบวม
มันจะระบม แต่นี่มัน
นี่เออ
มันไม่บวมนะพ่อเนาะ อ่ะขออนุญาตนะคะ เอฟ ซี ขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะไหนดูสิ ดูตีขึ้นขานะ ธรรมดามันนี่แผลอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ธรรมดาจะบวมเนาะบวมนี่นะคะบวมหมดเลยเนาะแต่อันนี้มันเพราะไม่ไม่ไม่บวมนะคะ
พ่อเคยเห็นการ์ตูนบิ๊กฟุตไหม
อ่านะคะสมุนไพรดีบอกต่อนะ หลายคนบอกว่าโอ๊ย ใช้อันนี้ ทำไมไม่ไปฉีดยาบาดทะยักนะพี่น้อง เพราะว่าพ่อมาต่อยฉีดแล้วนะคะ
แล้ว
ฤทธิ์ของยาบาดทะยักยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดอายุนะ
ควบคุมได้สิบปี
นะคะ ก็เลยนะคะ ไปหาหมอ ไปหาหมอก็คงจะได้แค่ยาแก้อักเสบแก้ปวดใช่ไหมพ่อ แอลกอฮอล์ เบตาดีนนะคะ มาไว้ล้างแค่นั้นเนาะ ก็เลยเอ้า เบตาดีนเราก็มีนะคะ มี เอฟ ซี ส่งมาให้เนาะ แอลกอฮอล์ก็มีนะคะ แก้ปวดเราก็มีเนาะ ก็เลยเอ้า คิดแผนดู ก็เลยเอาใบกัญชามาต้ม แล้วก็ประคบนะคะ ให้พ่อมาต่อยแช่ เดี๋ยววันนี้จะแช่ประมาณสัก สองครั้งเนาะ เช้ากับเย็นก็พอนะคะ เมื่อวานแช่แบบทีๆเลย น้ำเย็นแล้วก็แช่ น้ำเย็นแล้วก็ แช่ใหม่ทำใหม่นะ ก็ดีขึ้น วันนี้ทำอะไรพ่อ ทำเก้าอี้เนาะ ทำโต๊ะเนาะ
ใช่
โต๊ะวางโน่นวางนี่เนาะ
ทำโต๊ะแล้วก็ไปเอา
เล่นๆเนาะ
ไปเอาทราย
อืม
จะได้
เนี่ยกระปูนสองกระสอบมันนะแม่นะกลัวมันตากฝน
โอ้ยแข็งแล้วนะ
มันยังใช้ได้อยู่
แข็งแล้วแข็งเป๊กอยู่
อ่า สมุน สมุนไพรดีบอกต่อพี่น้องนะคะ ถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้สามารถทำได้นะคะดีจริงๆ
ช่วงไหน ศูนย์คูปต้าจะออกมา
บาย
บ่าย
เอาวันนี้เรามีนัดนะคะ นี่ลูกชายของเรานะ มี ศูนย์โคโบต้านะพ่อเนาะ จะมานะตรวจเช็คนะ สภาพรถเนาะนะคะ ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วย พี่น้องวันนี้บ่ายโมงนะคะ พนักงานเขาจะออกมาเนาะเมื่อวานเขาโทรมาแล้วนะ ก็เราก็จะรอนะคะ อยู่ที่บ้านเขาบอกไม่ต้องไม่ต้องออกมาหาผมนะที่ถนนหรอกผมจะเข้าไปที่ ที่บ้านเลยนะ
อืมคนเก่านะบ้า
พี่อยู่บ้านไหมนะคะ ก็เลยบอกว่าอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ รอผมด้วยเด้อเพิ่นว่านะ วันนี้เราก็จะรอนะคะ พนักงานเนาะ ที่ศูนย์คูโบต้า เอาพี่น้องเราก็พร้อมทำงานเออพ่อมาต่อก็จะไปแปรงฟันล้างหน้าเนาะ ข้าวก็กินสายๆหน่อยเนาะมันจังหิวแล้วจังอร่อยเนาะ พบกันใหม่สวัสดีค่ะ